โอ้โหเสียหายตรงนี้เมื่อกี้ทหารก็เข้ามาก็เมื่อกี้
เราก็ขาดทุนอยู่แล้วแต่ว่าเราทำเราก็คงไม่ไหว
ดูนี่นะ แค่3-4 วันนะวุบเลยนะปลา
เดี๋ยวไปเอาที่พ่อ ลงไม่ไหวถ้าระดับ
โอ้โห
สีบัวทองเหมือนมีรถดับเพลิงนะ
กลิ่นเหล้าแล้วมีแต่กลิ่นไฟ
แต่น้ำมันคือว่ามันมีมามันก็มีมาเรื่อยๆอยู่แหละแต่ว่ามันก็แบ่งกันวิทย์อะ แต่วิทย์เข้าบ่อมาทำการเกษตรอะไรก็วิทย์ไม่ได้ อ้อยยังตายเลย แล้วเราจะไปทำไงอีกได้ เนี่ยสภาพเนี่ยลองดูเอาแล้วก็แล้วกันถ้ารัฐบาลช่วยเหลือได้ก็อยากให้ช่วย
แล้วเราลงทุนไปเท่าไหร่ครับ
ลงทุนไป หลักล้านนะครับ แต่ไม่ได้เรียกร้องเอาอะไรหรอก
แล้วจำนวนที่ตายในประมาณนี้
ประมาณ10 ตันครับ10 ตันได้นะที่ตายนะ10 กว่าตันได้เลยนะ พอไปขายตลาดเขาชาวบ้านเขาก็ไม่ซื้อว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีแล้วเขาให้โลเท่าไหร่เขาเลยให้โล6 บาท 6 บาทอย่างนี้ชาวบ้านก็ตายเนี่ยอยู่ไม่ได้ละ